ที่แบรนด์มีความมั่นคงแล้วก็ก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะคะ เพราะว่าทีมงานเราแต่ละคนเก่งมากค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะ จุดแข็งของเราก็คือสินค้าค่ะ สินค้าที่ได้คุณภาพทุกตัว แล้วก็เห็นผลปลอดภัยแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าเราต้องการขายสินค้าในระยะยาวไม่ใช่สินค้ากระแสนะคะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าแบรนด์ Pananchita เนี่ยมีความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจให้กับลูกค้าแล้วก็กับ partner แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทุกคนค่ะ เราต้องการตอกย้ำคุณภาพของสินค้านะคะ ปีนี้เราเลยใช้คุณอั้มพัชราภาและก็คุณเอสุภชัยมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้คุณภาพปลอดภัย แล้วก็จะได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศด้วยค่ะ